ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ประเด็นแรกของช่วงเย็นวันนี้ครับถือว่าเป็นของขวัญคริสต์มาสกันเลยครับเมื่อล่าสุดต่อพิฆาต พีที ประจวบ เอฟซีครับจัดการคว้าตัวตะด้านวูกึนยองเข้ามาเสริมคมในช่วงเลกที่สองให้กับสโมสรเลยครับ โดยหลังจากที่ทางด้านวูกึนยองนั้นครับได้โพสต์ลาต้นสังกัดเก่าครับอย่างทางด้านสโมสรโปลิศเทโร เอฟซีไปเมื่อไม่นานมานี้ครับล่าสุดเลยครับเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมครับสโมสร พีที ประจวบ เอฟซี ได้ยืนยันครับในการคว้าตัวทางด้านวูกึนยองกองหน้าชาวเกาหลีใต้ครับผู้นำดาวซัลโวที่ซัดไปสิบประตูในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม เข้ามาช่วยทีมในช่วงเลกที่สองเลยครับและสัปดาห์นั้นวูกึนยองนั้นครับก็ได้มีข่าวครับว่าเตรียมที่จะไปค้าแข้งที่ประเทศเกาหลีใต้แต่ทว่าเจ้าตัวนั้นครับได้เลือกอยู่ประเทศไทยต่อไปครับโดยได้ย้ายเข้าร่วมทัพ พีที ประจวบ เอฟซี ในขณะที่ด้านผลงานนั้นครับเจ้าตัวครับตลอดการลงเล่นในกับโปลิศเทโร เอฟซีตลอด สามสิบหก นัดในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ยิงไปได้ สิบเจ็ด ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ด้วยกันเลยครับและส่วนผลงานกับทีมอื่นในไทยลีกครับก่อนหน้านี้ครับเจ้าตัวนั้นครับช่วยสโมสรสุโขทัย เอฟซี ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ไป สามสิบสี่ นัดซัดไป สิบ ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์และส่วนการช่วยเชียงใหม่ยูไนเต็ดนั้นครับตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบ ยิงไปแล้ว สิบสาม ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ตลอด สามสิบสาม นัดที่ผ่านมาเลยครับและในขณะที่ส่วนผลงานของทางด้าน พีที ประจวบ เอฟซี นั้นครับลงเล่นไป สิบสี่ นัดในศึกไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม หลังอันดับสุดท้ายของตารางครับเก็บได้ สิบ คะแนนและมีเป้าหมายชัดเจนเลยครับว่าจะต้องหนีโซนแดงให้ได้ในช่วงเลกที่สองนี้แหละครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สองครับเป็นคำรบที่สองอีกครั้งครับเมื่อล่าสุด บีจี ปทุมครับจัดการแต่งตั้งมาโกโตะ เทกุระโมริกลับมาคุมทีมอีกครั้งเป็นคำรบที่สองครับหลังว่างงานได้ไม่นานเลยครับโดยทางฝั่งของสโมสร บีจี ปทุมนั้นครับล่าสุดได้ประกาศแต่งตั้งมาโกโตะ เทกุระโมริเข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าผู้สอนของเดอะแรบบิทในช่วงเลกที่สองของศึกไทยลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม โดยทางทางด้านเทกุสั่งงานครับพร้อมทีมงานผู้ช่วยผู้สอนมีกำหนดเริ่มงานครับกับ บีจี ปทุมในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ นี้เลยครับและส่วนที่ขนาดด้านผลงานในการคุมทัพเดอะแรบบิทเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ของมาโกโตะ เทกุระโมรินั้นครับฝากผลงานพา บีจี ปทุมคว้าอันดับที่สองในศึกไทยลีกหนึ่งประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากเข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าผู้สอนของ บีจี ปทุมในช่วงเลกที่สองของฤดูกาลดังกล่าวเลยครับและซึ่งทางนี้ครับก็พร้อมทั้งเคยพาทีมครับคว้าแชมป์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบสอง โดยผลงานบนเวทีระดับนานาชาติครับทางด้านเทกุระโมริพาสโมสรครับเข้าถึงรอบก่อนรองชนะเลิศของศึกทางด้าน เอฟซีแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง มาแล้วอีกด้วยเลยครับ ในส่วนที่ข่าวสารที่สามครับเมื่อล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านคุณธนวัฒน์นิติกาญจนะครับนายใหญ่ของราชบุรีออกมาเปิดใจเลยครับว่ามีตัวใหม่ครับเข้ามารอเลยครับต่างชาติถึงสามตำแหน่งหลังปีใหม่นี้เลยครับโดยสำหรับความเคลื่อนไหวครับก่อนเกมในศึกไทยลีกครับเกมส่งท้ายเลกแรกก่อนที่ราชบุรี เอฟซีนั้นครับเตรียมที่จะออกไปเยือนการท่าเรือ เอฟซีครับในวันนี้เลยครับล่าสุดกับตนานเสฟุกหรือตนานคุณธนวัฒน์นิติกาญจนาก็ได้ออกมาส่งข้อความถึงแฟนบอลพร้อมกับบอกใบ้เลยครับว่าทีมนั้นครับได้เซ็นแข้งต่างชาติใหม่ถึงสามตำแหน่งโดยเตรียมที่จะเปิดตัวให้กับแฟนบอลได้ทราบกันเร็วๆนี้เลยครับโดยซึ่งดังนี้ครับทางด้านคุณธนวัฒน์ครับก็ได้ออกมาโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเลยครับว่าสวัสดีพี่น้องแฟนคลับที่รักวันนี้เราได้เดินทางมาถึงเกมสุดท้ายของเลกที่หนึ่งซึ่งครึ่งทางของซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ตลอดการเดินทางของเลกแรกนั้นครับมีทั้งขึ้นมีทั้งลงมีการเปลี่ยนแปลงระหว่างทางมีทำลายสถิติทั้งดีและไม่ดีวันนี้ครับถึงทีมจะสภาพไม่สมบูรณ์ครับแต่เราก็จะสู้เต็มที่ตั้งแต่ยกเลิกสัญญาสองต่างชาติ เอ็น จี วาได้รับประกันบาดเจ็บปาร์คกับทางด้านโจนาธานติดโทษแบนส่วนในเลกที่สองครับที่กำลังจะมาถึงครับเราได้เซ็นสัญญานักเตะต่างชาติเรียบร้อยแล้วครับสามตำแหน่งกองกลางตัวรุกและก็ต่อกองหน้าตัวเป้าเราจะเปิดตัวหลังปีใหม่นี้แหละครับและหลังปีใหม่ทีมก็จะกลับมาซ้อมโดยเร็วที่สุดเพื่อเป็นเป้าหมายที่จะพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิมและเข้ามาช่วยกันครับต่อสู้กันครับในเลกที่สองจะมันกว่าเดิมอย่างแน่นอนและเกมในบ้านก็มันแน่ๆครับเพียบพร้อมเลยครับนายใหญ่ราชบุรีเลยครับ และซึ่งในทางนี้ครับสำหรับโปรแกรมในศึกไทยลีกครับประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ครับนัดที่ สิบห้า ราชบุรี เอฟซี ครับเตรียมที่จะออกไปเยือนการท่าเรือ เอฟซี ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ครับที่จะคิกออฟเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงณสนามของทางด้านแพทสเตเดียมเนี่ยครับ ในส่วนที่ข่าวสารที่สี่ครับเราไปกันที่ทางฝั่งของทางด้านทาคุ อิโตะกันหน่อยครับถือว่าได้รับคำชื่นชมอย่างมากเมื่อวันที่ผ่านมาครับในรุกเลือดซามูไรครับแฮปปี้หลังยิงทางด้านพาทีมนครปฐมยูไนเต็ดครับบุกล้มทีมใหญ่อย่างทางด้าน บีจี ปทุมไปสองประตูต่อหนึ่งเลยครับและโดยในเกมดังกล่าวครับทางด้านทาคุ อิโตะนั้นครับโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมหลังมีส่วนทั้งสองประตูครับของทีมเชื่อตอนสังกัดอย่างทางด้านนครปฐมครับบุกมาเซอร์ไพรส์เอาชนะ บีจี ไปถึงถิ่นด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง และหลังจบเกมดังกล่าวครับเจ้าตัวก็คว้ารางวัล Man of the Match ในเกมนั้นอีกด้วยเลยครับซึ่งโดยล่าสุดเลยครับหลังจบเกมดังกล่าวครับทางด้านทาคุ อิโตะนั้นครับก็ได้ออกมาเปิดใจเลยครับว่าผมมีความสุขมากเพราะเกมนี้ครับมันเป็นเกมที่ยากของเราและเราก็เอาชนะส่วนตัวผมยิงได้สองประตูครับผมก็มีความสุขมากแต่อย่างไรก็ตามครับเกมนี้เราก็ไม่ได้กดดันอะไรกันมากครับเพราะเราเป็นทีมที่เล็กกว่าแน่นอนเลยครับเพราะเราหวังที่จะชนะทีมใหญ่ครับเราก็ทำได้ก็ต้องขอขอบคุณแฟนบอลครับที่เข้ามาเชียร์เจอกันใหม่ในเลกที่สองเราจะมาสู้ไปด้วยกันเลยครับและสำหรับผลงานของทางด้านนครปฐมนั้นครับหลังจบเลกแรกในศึกไทยลีกครับกับสิบห้านัดทีมรั้งอันดับที่เจ็ดของตารางครับโดยการมีสิบเก้าคะแนนแบ่งเป็นชนะห้านัดเสมอไปสี่นัดและแพ้ไปถึงหกนัดโดยกันเลยครับถือว่าผลงานของน้องใหม่ในฤดูกาลนี้ครับอย่างทางด้านนครปฐมยูไนเต็ดถือว่าไม่เลวร้ายเลยเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ